ข้อดีของการสร้าง Film City แล้วก็โรงถ่ายทำภาพยนตร์ขนาดใหญ่นะ นอกจากจะสะดวกสบายในด้านแบบ location อุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆแล้วนี่นะครับข้อดีก็คือว่าสามารถจะควบคุมบรรยากาศด้านสิ่งแวดล้อมทั้งเสียงก็ควบคุมได้ครับผู้คนก็สามารถทำงานได้ง่ายกว่าการไปถ่ายทำตามสถานที่จริงเป็นอย่างมากครับ อย่างเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของหนังไทยของภาพยนตร์ไทย ที่ทุ่มทุนสร้างสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใช้ระยะการก่อสร้างตั้ง4 ปีนะ แล้วก็ได้พัฒนาจากสภาพพื้นป่าที่รกนี่นะครับตั้ง 2,000 ไร่เนี่ยภายในกองพลทหารราบที่ 9 ของค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย จนมาเป็นสถานที่ถ่ายทำ แล้วก็ถ่ายทำได้มากมายหลายตอน แล้วนอกจากนั้นนี่นะครับหลังจากถ่ายทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะทางทีมงานผู้สร้างก็ได้ เปลี่ยนจากสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2550 นี่เป็นการสร้างให้มีรายได้เพื่อจะเข้ามาสู่จังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้ชมครับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย แล้วก็เมืองแบบพัทยาเนี่ย ก็หมายมั่นปั้นมือนะครับ จะให้มีบริการครบวงจร ในเมืองพัทยาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องตัดต่อห้องเสียงตลอดจนการเปิดสตูดิโอเฮาส์ต่างๆแล้วก็เมืองพัทยานั้นเป็นเมืองที่มีความเจริญในการจะดึงดูดทีมงานมืออาชีพครับเพื่อให้บรรดาเหล่าผู้สร้างต่างๆเนี่ยได้มาเลือกคนได้มาจัดจ้างผู้คนได้เชื้อเชิญผู้คนเข้าไปทำงานในการสร้างภาพยนตร์ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับการมาสร้าง Film City ในเมืองพัทยาเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าเป็นนโยบายที่ถูกต้องที่สุดเลยทีเดียวนะครับ อินเดียนี่เป็นสาธารณรัฐที่กว้างใหญ่ไพศาลมีประชากรบานเบอะเยอะแยะมีทั้งอภิพยามหาเศรษฐีติดลำดับโลกแล้วก็ผู้คนที่ฐานะยากจนอยู่ในสลัม หลายเมืองของอินเดียเนี่ยก็มีชื่อเสียงแตกต่างกันไป แต่ถ้าเราเอ่ยถึงมุมไบนี่นะครับนี่ก็เป็นเมืองใหญ่ แต่เดิมเนี่ยชื่อว่าบอมเบย์ฮะ เวลาเอ่ยถึงมุมไบตอนนี้เนี่ยผู้คนทั้งโลกก็เริ่มตระหนักแล้วว่ามุมไบนั้นมีบอลิวูด นั่นหมายความว่ามีชื่อเสียงดีทางด้านการสร้างภาพยนตร์นะอันนี้เป็นการเล่นคำนะ ระหว่างคำว่าบอมเบย์กับฮอลลีวูดนั่นเอง แล้วก็อุตสาหกรรมการสร้างภาพยนตร์ในบอลิวูดในเมืองมุมไบหรือในบอมเบย์เนี่ยโอ้โหอยู่ยงคงกระพันนะ นับตั้งแต่ที่เริ่มอุตสาหกรรมนี้มาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้นะ96 ปีแล้วนะครับ ผมไปเยือนแบบบอลิวูดแล้วก็ได้ข้อมูลว่าในแต่ละปีเนี่ยบอลิวูดผลิตหนังออกสู่ตลาดไม่น้อยกว่า700 เรื่องนะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันระหว่างฮอลลีวูดของอเมริกากับบอลิวูดของมุมไบของอินเดียนี่นะครับ ผมอยากจะเรียนว่าโอ้โหชนะกันเกือบจะ 2-3 แบบเท่าตัว ถามทำไมชนะกันครับ เอาในแง่ของจำนวนนะยักษ์ใหญ่อย่างแบบฮอลลีวูดเนี่ยส่งหนังออกตลาดโลกเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณสัก 200-300 เรื่องเท่านั้นนะครับ แล้วยิ่งถ้านับดูจำนวนของคนที่ดูภาพยนตร์นะ โอ้ผมว่า บอลิวูดของอินเดียนี่กินขาดครับ มีคนเขาเก็บสถิติทำการค้นคว้าวิจัยทำอะไรอย่างนี้นะเขาศึกษากันเป็นเรื่องเป็นราวนี่นะ เขาบอกว่าบนโลกของเราใบนี้นะครับมีคนที่เป็นแฟนหนังอินเดียอยู่ประมาณ 3,600 ล้านคน แล้วก็อุตสาหกรรมหนังอินเดียนี่นะครับมีมูลค่าต่อปีนะ 3,060 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่ผมพูดต่อปีนะและไม่ได้พูดเป็นเงินบาทหรือเป็นเงินรูปีนะแต่พูดกันเป็นล้านเหรียญสหรัฐแล้วถ้า 3,000 กว่าๆอย่างนี้เนี่ยก็ถึงแสนล้านบาทต่อปีนะครับ หลังจากกลับจากประเทศอินเดียไปดูบอลิวูดแล้วเนี่ยนะ ผมเคยถูกคนถามว่า นอกจากคนอินเดียแล้วเนี่ยพวกไหน ที่ดูหนังอินเดีย ผมอยากจะบอกว่าทางยุโรปตะวันออก รัสเซียนี่คนชอบดูหนังอินเดียมากนะครับ ในสมัยก่อนตอนนู้นตอนที่ผมอยู่กรุงมอสโกเนี่ย โอ้ถ้าหนังอินเดียออกมานี่โอ้โหผู้คนดูกันน่าดู หรือบางทีนี่นะครับทางแถบบ้านเรานี่ก็มีเยอะนะ ในกลุ่มประเทศอาเซียนนี่แหละครับท่านไปดูที่ประเทศแบบมาเลเซียเนี่ยดูหนังอินเดียทั้งนั้น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอินโดนีเซียเนี่ย ไปมุมไหนเมืองใดนี่นะครับผู้คนก็ชอบดูหนังอินเดียกันนะ คนที่ดูหนังแล้วนี่นะครับก็จะชื่นชอบวัฒนธรรม ของประเทศที่หนังสร้างขึ้นมาเนี่ย เช่นหนังอินเดียเนี่ยนะครับก็มีเรื่องการแต่งกายแบบอินเดีย มีวิถีชีวิตการกินอาหารแบบอินเดีย มีวัฒนธรรมอะไรต่างๆมากมายแบบอินเดียเนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมานี่ก็เป็นการค้าขาย การส่งภาพยนตร์ออกไปก่อนเนี่ยนะ มันเหมือนกับเป็นการส่งออกวัฒนธรรมไอ้กิจกรรมลูกโซ่มันก็จะตามมา ดูภาพยนตร์แล้วเห็นสถานที่สวยงามอย่างนี้แล้วนะ ก็อยากจะเดินทางไปเที่ยว เดินทางไปเที่ยวก็ต้องไปจ่ายสตังค์ เงินก็เข้าประเทศนั้นจากการท่องเที่ยว จะเห็นไหมครับว่าตั้งแต่การค้าขายยาอมยาดมยาหม่องมีดพกกระจกเงากระเป๋าวิวแว่นตานาฬิกาฟันปลอม ไปจนกระทั่งถึงการท่องเที่ยวนี่นะครับสามารถเกิดได้นะจากการที่ดูภาพยนตร์แล้วติดใจ